ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ວ່ານາງ ວຽງຄຳ ແພງມາວົງ ຢູ່ທີ່ບ້ານໂພນສະອາດ ເມືອງມະຫາໄຊ ແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ຕຳແໜ່ງກຽດຕິຍົດໃນປັດຈຸບັນແມ່ນຕຳແໜ່ງແພລຕິນັມເນາະ ວຽງຄຳເອງກ່ອນອື່ນກໍຂໍຂອບໃຈທາງ upline ที่แนะนำสินค้าโคเลเพียวให้กับเวียงคำ และก็ขอขอบใจทางประธานบริษัท ที่ได้ผลิตสินค้าหรือว่าอาหารเสริมโคเลเพียวนี่มาให้เวียงคำได้กิน เวียงคำก็ได้กินดีเนาะทางด้านสุขภาพบ่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพ หลอดเลือดจาง โลหิตเลือดจาง นิ่วปูน ไขสันหลังอักเสบ และก็สายตาสั้น ตาแนมบ่เห็นหุ่ง เวียงคำเองกินดีแล้วได้ส่งต่อให้กับลูกค้า ลูกค้าท่านนี้ชื่อว่าพ่อเฒ่าซังอยู่บ้านโพนแดง เมืองมหาไซ แขวงคำม่วน ซึ่งพ่อเฒ่าซังเองเนาะ พิการทางด้านสายตาเบื้องขวา ตาพ่อเฒ่าซังเองเบิ่งบ่เห็นหุ่ง เบิ่งห้าสิบเมตรนี่แม่นเบิ่งบ่เห็น ตอนนี้พ่อเฒ่าซังได้ดื่มอาหารเสริมโคเลเพียวเฮาไปแล้วเนาะ เพิ่นได้ซื้อไปกินหนึ่งกล่องแล้วดื่มไปแล้วสองสามเม็ดเนาะ อาการตาของเพิ่นดีขึ้นแจ้งขึ้น ฉะนั้นเวียงคำเองให้ไปฟังจากปากหรือว่าเสียงของพ่อเฒ่าซังกันเลย
ສະບາຍດີທຸກຄົນ ນີ້ແຫຼະມື້ນີ້ມາສຳພາດພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກິນໂຄເລພຽວເດີ້ ເພິ່ນຫາກະເບິດສາມເມັດ ເມັດທີສີ່ກຳລັງເລີ່ມເพิ่นว่า ອ່າ ເບື້ອງເບື້ອງຂວາແຕ່ກ່ອນ ອັນແຕ່ແຕ່ກ່ອນແຫຼະອັນນັ້ນເນາະລຸງເນາະ ບໍ່ຢາກເຫັນເນາະ ບໍ່ເຫັນ ເລີຍ
บ่เห็นแล้วแต่เก่าบ่เห็นเดี๋ยวนี้ล่ะธรรมดาแจ้งอยู่บ่แจ้งบ่ได้
ເອີ ຫາກມັນກໍຄ່ອຍປັບໄປເນາະ
เออ
ເບິ່ງເບິ່ງທີ່ມັນເຫັນແລ້ວຫ້າສິບແມັດແລ້ວເຫັນແລ້ວເນາະ
เออเห็นแล้วห้าสิบเมตรแต่ว่าอยู่นะคนก็ได้
ເອີ ແຕ່ກ່ອນລະບໍ່ จื้อเนาะ
แต่เก่าบ่เห็นแต่เก่าแล้วแล้วห้าสิบเมตรเลยแล้วแล้ว
ເອີ ອັນນີ້ແຫຼະໄຄແນ່ເນາະ
ใครแด้หากยังบ่คักปานใด
ເອີ ມັນກໍຫາກໍໄດ້ສາມເມັດ ເມັດທີສີ່ກຳລັງເລີ່ມນະ ມັນກໍຄ່ອຍປັບໄປເນາະ
อืม
ແຕ່ກ່ອນລະເບື້ອງຂວາລະບໍ່ເຫັນເນາະ ບໍ່ເຫັນເລີຍ
บ่เห็นเลยแล้วเบิ่งขวานี่แล้วละห้าสิบเมตรแต่เช้าเส้นนี่ก็ยังบ่เห็นแล้ว
ເອີ
แต่ห้าสิบเมตรเพียงอีก
ບໍ່ ແຕ່ດຽວ
ขนาดเช้าเส้นก็ยังบ่ได้ใกล้แล้ว
ເອີ
บ่เห็น
ດຽວດຽວນີ້ແຫຼະ ອັນນັ້ນເນາະ ເຫັນແນ່ເນາະ
เออเดี๋ยวนี้เห็นแล้วเดี๋ยวนี้เช้าเส้นนี่แหละบ่ย้านแต่เก่าแล้วบ่เห็น
ອືມ ໂອເຄ
จับสองนิ้วแล้วละเดี๋ยวนี้เห็นเม็ดเดี๋ยวนี้สองนิ้วสามนิ้วก็เห็นเบื้องขวานี่
ເນາະ ເອີ ແຕ່ກ່ອນລະເບື້ອງຂວາລະບໍ່ເຫັນເລີຍ
บ่เห็นเลยเบื้องขวาสมอยเลย
ເອ
บ่จักกำเลยเลย
ີ ເນາະ
ไปทางใดก็ยากล่ะเดี๋ยวนี้ธรรมดาไปได้อยู่ครับยังบ่ไกลยังบ่ละเอียดบ่ได้
ເອີ ຄ່ອຍໆກິນລຸງຈະໝົດກ່ອງนึงกะ มันกะแจ้งกว่านี้แหละเนาะ เอา ขอขอบใจหลายๆเนาะ มาสัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นตอนแรกตาเบื้องขวาเพิ่นบ่เห็นหงเบื้องซ้ายก็เริ่มมัวเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มดีขึ้นแล้วเราเริ่มสิเห็นหงแล้วเนาะ ต้องขอขอบใจโคเลเพียวของเฮาเนาะทุกคนเนาะ ที่เฮ็ดให้ตาเพิ่นเนาะกลับมาเบิ่งเห็นโลกอีกครั้งหนึงเนาะ โคเลเพียวเม็ดเดียวคือคำตอบเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรได้เนาะแม่ค้าอยู่บ้านโพนแดงเมืองมหาไซแขวงคำม่วนเด้อ ขอขอบใจ